มาทดลองใช้กันนะครับ ปรับปรุงดินว่าดินจะดีไหม ถ้าเกิดใครเคยใช้ตัวนี้ก็ เข้ามาแนะนำคอมเมนต์บอกได้นะครับ วิธีการใช้ยังไงเป็นยังไง โอ้ซองใหญ่ตัวนี้
เปิดจังไดเนาะหนุ่มเมืองชลมาเนี่ยพี่น้อง
ฉีดขึ้นบนฟ้าฉีดให้เป็นละออง สวัสดีครับ นี่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยทางใบตราหนุ่มเมืองชล ชูชู
อันนี้คือวาวแท้
คือบ่ <laughs> นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ อันนี้ใช้สำหรับปรับปรุงดินนะครับผมก็จะไปปรับปรุงดินอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นอยู่ตรงข้ามบ้านนะ ตรงนั้นผมจะเตรียมเป็น ที่ปลูกดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ผลิตภัณฑ์ หนุ่มเมืองชลนะครับ ชูชู สีเขียวนี่ มาลองใช้ดูมันเป็นยังไง อันนี้แกะใหม่ๆสดๆเลยนะครับ กระปุกละ800นะครับ มาทดลองใช้กันนะครับ ปรับปรุงดินว่าดินจะดีไหม ถ้าดินดีผมว่าผมจะได้ขายแน่เลยนะ สินค้าตัวนี้ ถ้าเกิดใครเคยใช้ตัวนี้ก็ เข้ามาแนะนำคอมเมนต์บอกได้นะครับ วิธีการใช้ยังไงเป็นยังไง ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ มีขายอยู่ นะฮะโอเคผมจะลองใช้ดูนะ แกะออกมาเลยกระปุกนี้800ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะ มันใช้ได้5 ปี นะครับเป็นเนาะ
จะได้หาอะไร
จะได้หาให้ หนึ่งไร่มี4 งาน อันนี้ก็ บ่อยอยู่นะนี่ โอ้ซีลเปิดขึ้นมาก็เป็น ซีลฝาอย่างดีนะครับ ของแท้จะซีลฝาแบบนี้วันนั้น โอเค แกะดูข้างในเป็นผงว่าสั้นเขาจะว่าเป็นผง โอ้ เปิดขึ้นมา มันมีอย่างแน่นะนี่ บาดมือ โอ้ระวังนะครับ อันนี้บาดมือผมเลย โอ้โห
เอาก็บ่หาเนาะมาแงะเนาะ
เบิ่งดูหน่อย เรียบร้อย ปิดพลาสเตอร์ ข้อควรระวังอันนี้คมมากนะ คมมากๆข้างในมีอะไรบ้างมาดูกัน คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นปุ๋ยโอ้ห่ออยู่ในซอง ดิบดีเลยว้าว โอ้ซองใหญ่ตัวนี้
เอาส่วนตักเดี๋ยวมันเปียกแล้วมันสิเป็นก้อน
อ๋อ ข้อควรระวัง เอาช้อนตักนะ ช้อนแกงตัก1 ช้อนแกง
ประมาณ20 ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดได้ยังไง อย่างนั้นหนึ่งนี่เนาะ
แล้วแต่เขาฉีดแบบฉีดหลายฉีดหน่อย
โอ้สีละฉีดหน่อย เอาเข้าสีเอาเครื่องซ่อน เพราะว่าถังนี้มัน16 ลิตร 1 ช้อนแกง 6 ช้อนแกงต่อ1ไร่
ซูซูหนึ่งกระป๋องใช้ได้1-3 ไร่ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นนะครับพ่นหน้าดินเมื่อฉีดพ่นแล้วสามารถไถกลบได้เลยฉีดได้ทุกเมื่อใช้6ช้อนแกงควรนำปุ๋ยผสมน้ำและเขย่าให้ละลายเสียก่อนนำพ่นนะครับวิธีใช้
อันนี้3 ส่วน แบ่งให้ได้3 ส่วนจะได้ ได้ไร่หนึ่งนะแสดงว่าถุงนี้ได้3ไร่นะ1 ถึง 3ไร่เจ้ามี3ไร่เจ้าใส่น้ำจักลิตรก็ได้เจ้าสิใส่100ลิตรก็ได้200ลิตรก็ได้แต่ว่าต้องฉีดให้ไม่ได้3ไร่นะเพิ่นว่า
ห้ามใช้ร่วมกับถังฉีดยาฆ่าหญ้าหรือยาที่มีฤทธิ์ดูดซึม
อันนี้ ยังเป็นถังเพียวอยู่นะยังไม่ได้ผสมยาฆ่าหญ้าอะไร
ชูชูคือปุ๋ยดินหรือปุ๋ยรองพื้นลดความเค็มเปรี้ยวดินปรับค่า pH ของดินทำให้ดินเหมาะแก่การเจริญเติบโตไม่มีพิษต่อธรรมชาติใช้ได้ทุกฤดูกาลโอเค
โอเคเดี๋ยวจะมาทดลองใช้ดูนะครับผมจะใช้ครึ่งช้อนแกงผสมกับน้ำ10 ลิตร
ผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆนะครับอันนี้จะใส่ปุ๋ยนุ่มส้นเบิงครับผมแกะมาแล้วนะจากปลูกจากปองนี่แหละนะครับผม ขออนุญาตระบอกให้แนวภาษาอีสานบ้านเท่านี้ขออภัยนะครับผมเพื่อให้เป็นเข้าใจภาษาเดียวกัน ผมแกะแล้วมันก็ออกบ่ออกวะ เขาซีนถุงบ่ ใช่ไหมเขาซีนถุงนี่ เขาดูดอากาศออกอ๋อเราตัดเอากรรไกรตัดแล้วมันก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมัน ดูดอากาศออก เห็นบ่ เขาเจ้าซีนถุงตัวนี้ โอ้แม่นี่หลีโอ้ เพื่อนเอาแบบทำให้เป็นสูญญากาศเลยตัวนี้ไหม สมัยก่อนนี่ไม่เป็นอย่างนี้นะสมัยก่อนนี่เป็นถุงธรรมดาอันนี้ถุงแบบใหม่ดีไซน์ใหม่ทำเป็นสูญญากาศส่งถึงมืออันเกษตรกร แกะยากนิดนึง เห็นป่ะแม่นี่หลี โอ้เปิดจังไรเนาะหนุ่มเมืองซนมาเนี่ยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมีวิธีเปิดปุ๋ยหนุ่มเมืองซนบอกกันนะครับเด้อมันเป็นสูญญากาศโอเคตรงนี้ใช้ได้แล้ว โอเคนี่โอเคผมจะตักเอาสักครึ่งช้อนแกง ครึ่งช้อนแกง ใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำไปแล้วดิ โอเคบึ้ม บึ้มลงไป ปิดอันนี้ไว้กองฝุ่นโอเคอัดฝาไว้ ส่วนอันนี้ เก็บ ปิดปากให้ดี ครับผมเขย่าถังเขย่าถังเขย่าถังนะเขย่าถังเพิ่นบอกให้เขย่าก็เขย่ากันหน่อยเขย่าถัง10 ลิตรโอเคครับไปครับไปฉีดกันครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ปรับปรุงดินปรับค่า pH ให้ดิน ปุ๋ยทางใบตาหนุ่มเมืองซนหนุ่มเมืองซนหนุ่มเมืองซน อ้าบ่หมดง่ายอยู่ เอาสีจังไรก็สิหมดเอา
เวลาฉีดผักเขาบอกให้ฉีก ขึ้นบนฟ้าฉีกให้เป็นละออง ฉีกเป็นละอองทำนี่มาท่าน เขาบอกว่าถ้าดินดี ถ้าเริ่มต้นที่ด้วยที่ดินดีทุกอย่างก็จะดีหมดนะเน้นตรงนี้แล้วกันตรงนี้ผมขุดหลุมไว้ นะ ผมขุดหลุมไว้ โอเคน้ำหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวมารอดู ติดตามผลตรงนี้นะครับว่าดินตรงนี้จะเป็นยังไง หญ้าตรงนู้นเขียวๆเนี่ยมันจะหายไปไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู อย่าลืมติดตามดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อสวัสดีครับ